108 อาชีพ วิทย์กีฬามหิดล วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งศิษย์เก่าเรานะครับ ที่จะมานำเสนอถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ ดีๆ เกี่ยวกับช่วงที่เขาเรียนหรือว่าตอนนี้ที่เขาทำงานอยู่นะครับ ก็ขอให้เขาแนะนำตัวเองก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
นายภัทรพงศ์ธนทวีโชคไพศาลนะครับ
ครับ
MUS รุ่น 19 นะครับ
อ๋อ19แล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับมอส
ตอนนี้อยู่เป็นผู้จัดการฝ่าย marketing อยู่บริษัทกิจเจริญเอนจิเนียริ่งอิเล็กทริกจำกัดมหาชนครับอาจารย์
อ๋อโอเคครับทีนี้ก็เรามาเริ่มพูดคุยกันเลยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะให้มอสนะครับได้ถ่ายทอดพวกประสบการณ์ดีๆนะครับเอาตั้งแต่สมัยเรียนเลยทำไมมอสถึงเลือกเรียนวิทยาลัยมหิดลครับ
ตอนนั้นก็คือผมเล่นกอล์ฟใช่ไหมครับอาจารย์ แล้วก็
ใช่ครับ
เรียนอยู่อัสสัมธนนะครับ ก็ดูว่ามหิดลก็ใกล้บ้านแล้วก็ใกล้ที่เรียนกลับอะไรเงี้ยครับอาจารย์ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่เขาเป็นอยู่ที่คณะอยู่แล้วครับ เขาก็แนะนำให้มาสมัครครูอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อ๋อก็เลยเดินตรงมาที่นี่เลยมหิดลศาลายาเลย
ใช่ครับอาจารย์
แล้วตอนเรียนเป็นยังไงบ้างครับช่วงที่เรียน
ตอนเรียนก็สนุกดีครับอาจารย์ ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะแบบ เรียนอะไรเยอะแยะอะไรแบบเนี้ยครับอาจารย์
อืม
ก็ได้มีอาจารย์ต้นสอนแบบนำออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบผมเป็นคนที่อายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับ
ก็ได้ทำอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อืม ครับแล้วตอนที่เรียนมีวิชาไหนที่แบบว่าน่าหนักใจหรือต้องพยายามเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ไม่ได้ยากนะครับอาจารย์ก็เรียนทุกวิชาก็โอเคนะครับก็ไม่ได้ยากที่คิดนะครับอาจารย์ถ้าแบบตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่เป็นคนแรกแล้วที่ตอบมาอย่างนี้ <laughs> โอเคได้ นะครับแล้วมีชอบวิชาไหนเป็นพิเศษไหมเอาถ้างั้นเอาไหม
ก็ชอบวิชาพวกกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์เพราะว่าได้ปฏิบัติจริงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พวก stretching อะไรอย่างเงี้ยครับที่ได้ทำจริงเพราะว่าทุกวันนี้ก็ได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันตลอดครับอาจารย์
อ่า อ๋อ โอเคครับนะครับแล้วตอนช่วงที่เรียนนี่มอสเล่นกีฬาด้วยไหมหรือว่าเรียนอย่างเดียว
ก็
ก็ต้องเล่น
เล่นครับอาจารย์ก็เล่นกีฬามหาลัยให้ไม่โดนครับเป็นนักกอล์ฟครับ
แล้วมีการจัดตารางยังไงครับในเรื่องของการเรียนเพราะมหิดลก็น่าจะเรียนไม่เรียนเบาอะนะเรียนหนักพอสมควรนะครับแล้วเราต้องเรียนกีฬาด้วย
ใช่ใช่เรียนค่อนข้าง
เรามีการจัดสรรยังไง
ก็ไปซ้อมช่วงเช้ากับช่วงเย็นเอาครับอาจารย์ ช่วงเรียนไม่ได้กระทบการเรียนมาก
ก็ไม่กระทบใช่ไหมครับเพราะจริงปกติเราก็วางแผนดีอยู่แล้วเนาะวางแผนว่าอะไรยังไงนะครับ
ครับ ใช่ ซ้อมก่อนไปเรียน แล้วก็ซ้อมหลังไปเรียนเนี้ยครับอาจารย์
ครับแล้วกิจกรรมช่วงที่เรียนเรามีทำกิจกรรมอะไรอื่นไหมครับนอกจากเรียนเรื่องของกิจกรรมกีฬาแล้วมีอันอื่นไหมครับ
มีเรียนเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยครับอาจารย์ก็ได้ความรู้มากขึ้นนะครับอาจารย์แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังจำได้ครับอาจารย์คือ
และคราวนี้พอหลังจากนั้นครับเราไปทำงานทำงานเราทำอะไรมามั่งครับจนถึงปัจจุบัน
ก็ตอนปีสี่ก็ไปฝึกงานที่คัดเขตนะครับ
ครับก็เป็นฟิตเนส
ไปเป็นเทรนเนอร์ครับใช่ครับ ก็พี่ที่เขาก็แนะนำดีครับอาจารย์ก็ได้เปิดประสบการณ์การเป็นเทรนเนอร์ครับอาจารย์
อ่า แล้วก็หลังจากนั้นทำอะไรต่อพอฝึกงานเสร็จแล้ว
งั้นก็ช่วงหลังฝึกงานเสร็จก็ไปแข่งกอล์ฟครับอาจารย์อยู่ประมาณกี่ปีครับ
ก็คือเน้นในเรื่องของเป็นนักกีฬากอล์ฟเลยใช่ไหมครับไปครับ
ใช่ครับอาจารย์
อืมก็มันก็เลยดีเลยนะเพราะเราก็จบด้านนี้ด้วยนะฮะแล้วได้องค์ความรู้กับตัวนี้กับตัวเองไหม
ได้ใช้ครับอาจารย์ช่วงที่เป็นนักกอล์ฟก็ออกกำลังกายอะไรแบบได้วางแผนอะไรเป็นแผนออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับอาจารย์
อืม
เรื่องฟิตเนสเรื่องอะไรก็ช่วยได้เยอะครับอาจารย์
ครับ แล้วหลังจากนั้นเราทำอะไรอีกบ้างครับพอหลังจากกอล์ฟแล้วตะเวนแข่งแล้ว
ช่วงที่ผมเรียนไม่โดนนะครับอาจารย์วันเสาร์อาทิตย์อ่ะผมจะไปเรียน marketing ของธรรมศาสตร์ครับหลักสูตรแบบเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับอาจารย์ก็เลยกลับมาช่วยทางโรงงานครับอยู่
นะครับ อืม ซึ่งอันนี้ก็ทำเกี่ยวกับกีฬาไหมครับหรือว่าอะไรที่ทำ
ไม่ได้เกี่ยวกับกีฬาครับอาจารย์เป็นผู้ผลิตตู้ไฟรางไฟครับอาจารย์ทางเดินสายไฟ
ครับ
แล้วก็ตู้แบบ made to order พวกตู้ cover ที่เวลาแบบ ตู้แบบ ที่ใส่ทีวีโชว์ตามห้างอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อืมครับถ้างั้นเรายังได้ใช้เรื่องของพวกความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาไหมครับพอไปทำนี้ละยังได้ใช้อยู่ไหม
ก็ยังได้ใช้ครับอาจารย์บางทีเวลาเดินทางต่างประเทศเยอะเราไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอาจารย์เจอลูกค้าเนี่ยก็บางทีลูกค้าปวดหลังเราก็ยังแนะนำท่า stretching ท่ายืดอะไรได้อย่างนั่งเครื่องบินนานๆเราก็ผ่อนคลายได้อย่างเงี้ยครับอาจารย์มันก็ช่วยให้ดีขึ้นนะอาจารย์
ก็ยังได้ใช้อยู่แล้วคราวนี้เรามีแผนในอนาคตครับในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของที่เราวางไว้อืม
แน่นะครับอาจารย์ก็ทำอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆครับอาจารย์เพราะว่าลูกลูกเริ่มเล็กครับอาจารย์
โอเคครับผมอาจารย์เห็นผลงานครับเห็นผลงานของเนี่ยพูดเหมือนดารานะเห็นผลงานของเราในบางอันก็มันก็เกี่ยวข้องกับกีฬาอยู่นะอย่างเช่นเราทำเรื่องของโครงเหล็กไอ้พวกที่ห้อยเหรียญ
อ๋อมีช่วงที่ช่วงระหว่างที่ จบใหม่ๆแล้วก็จะไปแข่งกอล์ฟก็มีทำที่แขวนเหรียญออกมาครับแล้วก็ไปขายตามงานวิ่งครับอาจารย์ตรงนั้นก็เหมือนแบบลองทำดูครับอาจารย์เพราะว่ามี connection เรื่องการทำเหล็กอย่างเงี้ยครับอาจารย์ก็เลยลองทำดูแล้วก็ตลาดก็เป็นไปได้ดีนะครับอาจารย์ถ้าทำ
ครับ ใช่เพราะอาจารย์ก็เห็นด้วยนะเพราะจริงๆแล้วปัจจุบันมันก็มีคือกลุ่มนักกีฬาก็มีใช่ไหมส่วนหนึ่งนะครับหรือบางครั้งคนที่เขาเอาเป็นของสะสมของตกแต่งเพราะบางอย่างที่เราดีไซน์ออกมาอาจารย์ว่ามันก็สามารถที่เอามาเป็นพวกตกแต่งอะไรได้ใช่ไหมมันก็เป็นงานดีไซน์ด้วยนะครับเนาะแล้วเรายังช่วยอะไรที่ส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับพวกกีฬาอีกไหม เพราะอันนี้ก็ถือว่าส่งเสริมนะทำให้พวกนักกีฬาก็แบบมีแรงจูงใจ
ก็ทุกวันนี้ ก็ส่งเสริมนะครับอาจารย์ก็แบบว่าทุกวันนี้ก็เกี่ยวกับบริษัทผมก็จัดกอล์ฟจัดอะไรให้อาจารย์ก็ยังเกี่ยวกับ ทุกอย่าง ก็หมายถึงว่าก็ยังต้องใช้ พวกนี้อยู่ครับอาจารย์
ใช่เพราะเรามาจากกีฬากอล์ฟใช่ไหมเพราะงั้นบางอย่างเราก็จะค่อนข้างส่งเสริมโดยตรงนะครับแล้วหรือว่ารู้ว่าอันไหนที่เราก็ยังมีใจรักเลยนะก็ยังมีใจนะ
ใช่ใช่ครับอาจารย์ก็ยังเล่นกีฬาอะไรอยู่ครับแม้จะอ้วนก็ยังเล่นครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับโอเคแล้วคราวนี้อาจจะเป็นสิ่งท้ายๆแล้วนะครับเราได้ยังได้ใช้แต่บางอย่างเมื่อสักครู่เราก็บอกไว้แล้วล่ะเราได้ใช้องค์ความรู้เรื่องวิกีฬากับตัวเรากับครอบครัวกับคนใกล้ตัวสังคมประเทศชาติยังไงบ้างครับอันนี้ต้องถาม
ตัวเองก็เป็นเรื่องแบบว่าเวลาเดี๋ยวนี้อายุเริ่มเยอะแล้วอาจารย์ก็แบบปวดหลังง่ายอะไรอย่างนี้แล้วก็น้ำหนักตัวเยอะเราก็ บางทีเรื่องแบบ stretching ช่วงที่แบบเวลาเราพักผ่อนเราก็ stretching ช่วยไปด้วยดูทีวีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มันก็ช่วยบรรเทาครับถ้าเราทำผมคิดว่ามันก็ง่ายขึ้นนะครับอาจารย์หมายถึงว่าใช้ชีวิตปวดหลังอะไรก็เบาลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ ครับ แล้ว
แล้วคนที่บ้านก็คือเราก็ยังดูแลเขาอยู่เรื่อยๆพ่อแม่เราก็คอยบอกคอย ยืดให้อะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อืมครับ แล้วก็ในระดับของสังคมประเทศชาติเราก็เมื่อสักครู่ก็บอกแล้วอาจารย์แล้วนะใช่ไหมว่าเป็นในเรื่องของบางทีก็ให้การสนับสนุนอะไรต่างๆครับ
ก็มีสนับสนุนกัน ได้อยู่ครับอาจารย์ งานวิ่งงานอะไรอย่างนี้ก็ยังบางทีก็ เอาของมาให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อย่างเดียวแล้วไปวิ่งกับเขาด้วยเปล่า
ไปครับอาจารย์แต่บางทีอยาก
ใช่ไหม
แบบมาวิ่งเพื่อแบบให้เป็นรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ใช่ไหมงานไตรกีฬาก็เห็นไปใช่ไหมครับ
ก็ไปครับไป <laughs> ไปเจออาจารย์ครับ
อ่า <laughs> ใช่ไหมก็ยังเห็นไปอยู่โอเคครับอันนี้ก็อาจจะเป็นทิ้งท้ายละสุดท้ายละนะครับมอสว่าเผื่อมีคนสนใจที่อยากจะเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาอยากให้เราทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับว่าถ้าเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วมันจะยังไงยังไงบ้างนะครับต่อผลยังไงหรือว่าต่อยอดอะไรได้บ้างนะครับอยากให้ทิ้งท้ายนิดนึงครับ
ก็ แนะนำให้มาเรียนก็แบบก็ไม่ได้ยากนะครับอาจารย์วิกีฬาแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการจำซะมากกว่าครับแบบหมายถึงว่าเรื่องจำมัดกล้ามเนื้อจำอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ก็แนะนำน้องรุ่นใหม่ๆว่าไม่ได้แล้วก็สามารถไปต่อยอดถ้าคนเล่นกีฬาอยู่แล้วพวก movement อะไรอย่างเงี้ยคิดว่า มันทำให้เรารู้เยอะมากขึ้นแล้วก็เวลาไปใช้จริงอย่างถ้าเป็นนักกีฬาถ้าไปแข่ง มันก็เหมือน basic ทุกอย่างที่เราเรียนมา มันก็จะไปต่อยอดได้อย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับ
คิดว่ามันง่ายกว่าถ้าเข้าใจมันง่ายกว่าคนอื่นครับ
คุณมอสนะครับมากเลยก็เป็นอีกหนึ่งศิษย์เก่าของเรานะครับที่โอเคถึงจะไปทำบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับสายงานโดยตรงแต่ก็ยังมีใจรักใช่ไหมมีการให้สนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับพวกการออกกำลังกายหรือว่าพวกของกีฬาอยู่นะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณมอสมากๆเลยครับที่สละเวลานะครับมาพูดคุยกันนะครับแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม